สักแต่รู้ว่าอยู่ปั๊บไม่ต้องปรุงเลย จะทำวิธีไหนนี่สักแต่รู้เห็นปุ๊บ ตากระทบรูปเห็นปุ๊บ สักแต่รู้วางเลยไม่ปรุงเลย ทำวิธีไหนคุณแม่ให้มันวางเลยไม่ปรุงเลยอ่ะ
อ๋อ ก็คือว่าคำว่าสักรู้แต่รู้ก็สักแต่ว่ารู้ให้ตัดใจให้วางไปเพราะอันนี้เป็นคำเทศแม่ก็ยอมรับค่ะแม่ก็เคยได้ยินพ่อแม่อาจารย์ต้องเทศในตำราก็มีหนูก็เลยมาว่า อยากเข้าใจ การวางรู้ก็สักแต่ว่ารู้
ค่ะ ค่ะอยากเข้าใจ
อยากรู้การปล่อยวางมันแล้วก็สละมันแล้วก็ละมันแล้วก็วางมันได้เราใช้วิธีไหนสละมันวางมันหรือดับมันหรือฆ่ามันหรือให้มันหลุดไปจากใจเรา ไม่ใช่รู้ก็เอามาเก็บมาพูดมาคิด เอามาตึกมาตองเอามาเป็นสมุทัยอย่างเงี้ยนะท่านรู้เรื่องอะไรรู้เรื่องดีรู้เรื่องชั่วรู้เรื่อง บ้านเมืองรู้เรื่องลูกๆหลานๆรู้เรื่องของชีวิตประจำ ที่โลกสมมติเขา รู้เรื่องการเป็นอยู่รู้อะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ได้รู้แล้วเอาเก็บมาคิดอย่างเงี้ยค่ะธรรมชาติมันจะเก็บมาคิดค่ะ จะเก็บมาคิดเก็บมาปรุง ถ้าเราไม่ดับมัน ก็เป็นลูกมารอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น สมุนของมารอีกตัวหนึ่งค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตัวนี้ก็ต้องจัดการกับมันค่ะ เนาะ รู้ก็สักแต่ว่ารู้เห็นก็สักแต่ว่าเห็นได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินอย่างนี้ละจ้ะแม่ในคัมภีร์มีจริงๆค่ะแต่แม่ยังไม่เคยพูดให้ลูกหลานฟังเนาะ หนูละเอียดมากเลยแม่โมทนาบุญจ้ะแต่เมื่อกี้แม่ก็พูดไปแล้วนะ <laughs> ตอบเหมือนตอบไปแล้วนะค่ะว่า แต่ว่าที่จริงมันทุกอย่างมันจะลงได้นะคะ ต้องปัญญาทั้งนั้นเลยค่ะต้องสติกับปัญญาทั้งนั้นค่ะ ตั้งสติตั้งปัญญาพิจารณาค้นหาให้ได้ค่ะว่าทำไมเราถึงไปยึดมันกับสิ่งที่เราได้รู้และสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่มาเกิด ผ่านกับชีวิตเรา ทำไมเราไม่รู้เฉยๆแล้วก็ปล่อยวางนะแล้วทำไมได้ยินเฉยๆทำไมไม่ละไปเลย นี่มันเพราะเหตุไร นี่แหละค่ะที่หนูถามแม่ถูกไหมล่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะนั้น สรุปแล้วคำอธิบาย มันก็ไม่หนีสติกับปัญญา ต้องสติกับปัญญาเท่านั้นมันถึงจะฆ่ามันได้ค่ะไม่มีอะไรฆ่ามันได้เลยค่ะมันเก่ง อวิชชามันเก่ง ธรรมชาติมันเก่ง ธรรมชาติมันครอบโลกธรรมชาติมันครอบครองมนุษย์ทั้งโลกแล้วทำไมอ่ะ ถึงจะเอามันลงอ่ะถ้าไม่ใช่สติกับปัญญานะคะ เพราะฉะนั้นต้องเอาสติกับปัญญามาชี้แจงแสดงเหตุสิ่งที่รู้นะคะ ว่าไอ้ตัวรู้นะไอ้ที่ไปได้รู้มาไอ้ธาตุรู้ไอ้ตัวสังขารจิตที่ไปเห็นไปรู้ไปได้ยินมานี่แหละแล้วมันเอามาคิดเนี่ยค่ะทีนี้เราก็ต้องเอาปัญญาเอาสติเอาปัญญาอธิบายเหตุและผลว่าสิ่งที่รู้น่ะ รู้เรื่องอะไร รู้เรื่องโลกโลกใช่ไหมอย่างเงี้ยรู้เรื่องโลกรู้ก็เอามาแค่อาศัยไงค่ะถ้าเป็นรู้เรื่องธรรมก็ค่อยว่ากันอีกทีนะเอาเรื่องรู้เรื่องโลกโลกก่อนเนี่ยค่ะ ทีนี้ มันก็ถ้าเราไปเอาใจมาใส่กับสิ่งที่รู้เราไม่รู้ว่ารู้เรื่องของปัญหาส่วนตัวเราปัญหาพี่น้องปัญหาญาติปัญหาทางโลกปัญหา ที่เกิดขึ้นกับหมู่คณะปัญหามีอยู่ในตัวบุคคลที่อยู่ในมนุษย์ แต่ละคนละคนไม่มีใครไม่มีปัญหาทุกคนมีปัญหาหมดค่ะ ทีนี้เรารู้เราไปรู้ปัญหาเขานะแล้วเราก็ สัญญาเราก็ฟังได้ยินเราก็จำไว้ ประสาทหูเราก็ได้ยินจิตเราก็ฟัง ใจเราก็ตามเอาไปเอาตามนะคะมันเป็นชุดกันนั่นแหละค่ะอันนี้รู้นะเรื่องของรู้ทีนี้ ถ้าเราไม่วาง เรื่องของที่รู้มาเป็นเรื่องของธรรมชาตินะคะ พอเราไม่วางมันเป็นอะไรรู้ไหมมันเป็นสมุทัย เอาเรื่องที่เห็นที่รู้มาคิดมาปรุงมันเป็นสมุทัยทันทีเพราะนั้นท่านหนูบอกรู้ก็สักแต่ว่ารู้อย่าเอามาก่อกวนที่ใจ เพราะว่าถึงจะรู้สิ่งนั้นจะว่าเป็นสิ่งดีก็ให้เอามาแค่อาศัยถ้าเป็นสิ่งร้ายที่จะเป็นภัยกับหมู่คณะกับตัวเราเองก็แก้ไข จ้ะแล้วก็ถ้าตัวกับเพื่อนร่วมโลกแก้ไม่ได้ก็อุเบกขา นี่ค่ะเราก็เลยว่าเราต้องจัดการให้มันไม่ต้องไปยึดสิ่งที่รู้มาหรือเห็นมาหรือได้ยินมา เพราะว่ามันมาขัดต่อการเดินทางขัดต่อการปฏิบัติขัดต่อการไม่ทำลาย สมุนของแม่ของ มารชุดนี้เพราะนั้นต้องทำลายหมดจริงๆค่ะ เว้ยแม่ก็ลืมเนาะไม่ได้พูดถึง อโมทนาบุญ เนี่ยค่ะรู้ก็สักแต่ว่ารู้ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินเห็นก็สักแต่ว่าเห็นแต่ไม่มีแปล เราไม่ค่อยได้ยินเสียงแปล แล้วหนูก็เป็นผู้เอามาถาม แม่ก็ ตอบเดี๋ยวนี้เลยเหมือนกัน <laughs> เพราะแม่รู้อยู่ว่า อะไรก็แล้วแต่ปัญหา ของโลกในมนุษย์ทั้งโลก มันมีปัญหาทั้งนั้น แล้วก็มีแต่เรื่องสมมุติทั้งนั้นแล้วมีแต่เรื่องชีวิต ธรรมชาติทั้งนั้นแล้วมีแต่อารมณ์ธรรมชาติทั้งนั้นแล้วก็มีแต่ความต้องการด้วยธรรมชาติทั้งนั้นแล้วทำไมแม่จะไม่ได้คุยนะคะในเมื่อเรารู้เรื่องหนึ่งมันก็เลยรู้เรื่องที่สองไปเองค่ะอันนี้แม่ก็เลยพอหนูถามแม่ก็เลยอ๋อเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรจัดการมันได้นอกจากสติกับปัญญา ก็สอนเหตุที่รู้ที่เห็นนะให้มันรู้ว่าถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นใจเราก็จะเป็นรกและเราจะมาทำปฏิบัติธรรมมันก็จะรกจิตมันก็จะ มุ่งไปพอเรา ปฏิบัติดูเรากำหนด สมถะวิปัสสนาเราอยู่มันก็จะพุ่งเข้ามา มันจะก่อกวนเข้ามาเพราะมันไปจดมาจำมามันไปฟังมา มันไปได้ยินมาแล้วมันไม่รู้จะเอาออกค่ะ นี่เราต้องใช้สติปัญญาเอาออก เราจะต้องวางค่ะเหตุนี้ล่ะค่ะถ้าผู้ที่ยังวางไม่ได้ท่านถึงจะให้ปลีกตัวไปภาวนาเหตุนี้ล่ะค่ะพระพุทธเจ้าถึงให้ ผู้ออกบวช ท่านจะบอกว่า รุกขมูลเสนาสนัง พวกเธอจงไปอยู่ป่าตลอดชีวิตเถิด เพราะเหตุนี้ล่ะค่ะเพราะเหตุที่รู้ก็สักว่ารู้เห็นก็สักว่าเห็นได้ยินก็สักว่าได้ยินถ้ามันทำไม่ได้ต้องไปอยู่ป่า เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ขั้นกลับจากไล่ต้องเป็นใบ้ด้วยต้องเป็นคนหูหนวกด้วยเป็นคนตาบอดด้วยเป็นคนอยู่แบบคนตายด้วยนี่แหละค่ะเอาหูไปนาเอานี่แหละค่ะอยู่รู้ก็สักแต่ว่ารู้ได้ยินก็สักแต่ว่าได้ยินแต่ไม่ไปจัดการเรื่องอะไรทั้งหมดค่ะ เพราะเราต้องการให้จิตว่าง เพราะเราต้องการทำลาย ไอ้ตัวรู้ที่เป็นเรื่องของโลกที่เป็นเรื่องของสมมติทีนี้พูดถึงขนาดนี้แล้ว ก็คงจะให้แม่ หยุดอธิบายฝ่าย อวิชชาฝ่ายมารฝ่ายสมมุติได้แล้วนะไอ้รู้สักแต่ว่ารู้เห็นสักว่าเห็นได้ยินสักว่าได้ยินเนี่ยแม่จะหยุดอธิบายให้หนูเดินปัญญาต่อเอาเองนะจ๊ะ ทีนี้ก็ถ้าฝ่ายธรรมทีนี้ รู้ ต้องเอาประโยชน์ <laughs> ไม่ยาวทีนี้ รู้แต่เอาประโยชน์ต้องสนใจต้องใฝ่หาต้องขยันต้องเพียรเอามารู้เอามาเป็นสมบัติเอามาล้างหัวใจเอามาล้าง ธรรมชาติเอามากลับจิตกลับใจเอามาพิจิตพิใจ รู้อย่างนี้จิตใจมีแต่ เปลี่ยนจากความวุ่นวายเปลี่ยนจากสมมุติ เป็นวิมุตติหรือเป็นโลกุตตรธรรมหรือเป็นพระสัจธรรมแห่งความจริง ใช่ค่ะรู้ถ้ารู้ตัวนี้ก็เอาตัวรู้นี่แหละไปรู้เหมือนกัน แต่เอามารู้ถ้ารู้ทางธรรมให้ลุยเลยให้รีบพิจารณาเลยให้รีบโกยเลย <laughs> ให้รีบศึกษาเลยให้รีบเก็บเลยให้รีบ เอาเป็นสมบัติเลยจ้ะ เพราะว่าตัวรู้นี้มันตรงกันข้ามกับตัวไม่รู้ค่ะ เพราะตัวรู้ก็คือตัวธรรมะ แต่ตัวไม่รู้คือตัวอวิชชา ท่านบอกผู้รู้ กับตัว กับอวิชชาคือความไม่รู้ ตัวรู้กับความไม่รู้เนี่ยนะจ๊ะ แต่พระศาสนาเรียก กิเลสก็ได้เวลาพระพ่อแม่อาจารย์ท่านเรียกกิเลสเนี่ย เรียกกิเลสแต่พระพุทธเจ้าเรียกอวิชชาค่ะ จ้ะ เรียกหลายอย่างอยู่ค่ะ <coughs> ทำไมถึงเรียกหลายอย่างเพราะจดอะไรนะจด สังคายนา พระศาสนาพระไตรปิฎกสังคายนาถ้าแม่จำไม่ผิด ตั้งแต่ครั้งที่พระองค์เสด็จดับขันธนิพพาน3 เดือนแล้วเขาก็สังคายนาเลย หลังจากนั้นจนบัดนี้ แม่ก็เคยได้ยินพ่อแม่อาจารย์เทศว่า ประมาณ7 ครั้งเข้าไปแล้วนะจ๊ะ คำว่าสังคายนาก็เปลี่ยนใหม่เหมือนรัฐธรรมนูญของโลกเนี่ยแหละลูก อันไหนเขาก็เติมใหม่มั่งผู้รู้ใส่ไปใหม่มั่งอะไรอย่างนี้จ้ะ ก็เลย แม่ก็ฟังจากพ่อแม่อาจารย์เทศคำว่า พระไตรปิฎกทุกวันนี้ เนื้อหา ก็ มาจากปัญญา ผู้ดูแลพระ ศาสนาอย่างนี้จ้ะท่านก็ไม่กล้าว่าตรงๆนะท่านให้เกียรติผู้ใหญ่ เราก็เลยอ่านเกมออก แม่นึกว่าตั้งหน้าตั้งตาฟังองค์หลวงตาแม่ก็เลยเข้าใจเนี่ย แม่เข้าใจจากองค์หลวงตาจ้ะ เพราะว่าท่านจะพูดอย่างบ้านเมืองมีปัญหาเนี่ยตอนยุค IMF เนี่ยท่านก็รู้ว่าเป็นเพราะอะไรท่านก็ออกมาช่วยนี่จ้ะ เนี่ยออกมาช่วยก็ช่วยสำเร็จอย่างนี้จ้ะ เพราะท่านก็รู้ในฐานะท่านเป็นผู้บริสุทธิ์นะจ๊ะ เนี่ยแม่ก็เลย คำพูดของท่าน ท่านก็ไม่กล้า เล่นงานใครตรงๆ ถ้าผู้สูงสูงนะคะ เพราะท่านถือว่าเดี๋ยวเขาปรามาสท่านหรือเขารังหรือเขาโกรธท่านหรือเกลียดท่านเขาจะบาป จ้า นี่แหละแม่เขาขอจับเนื้อหาคำพูดท่านเอาไม่นั้นแม่ก็เลยงั้นพระไตรปิฎกอย่าเพิ่งไปเอามา เป็นสมุจเฉทว่าเรารู้ธรรมเห็นธรรมเราแจ้งธรรมเรารู้เราจบแล้วเราสิ้นแล้วเราเข้าใจพระไตรปิฎกหมดแล้วเอาไม่ได้ค่ะ ไงก็ต้องเอามาทำ แถมยังปรับปรุงอีก แม่เคยได้ยินว่ามีขนาดพระไตรปิฎกภาค พิสดาร มีภาคพิสดารอีกด้วย จ้ะไม่รู้ใครคิดทำแม่ไม่รู้ พ่ออาจารย์ท่านก็พูดเปรยๆเฉยๆจ้ะ แต่คำสอนพระเจ้ามีแค่ อนิจจังทุกขังอนัตตา ทุกอย่างเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกอย่างทุกสมุทัยเป็นเรื่องของสมุทัยเป็นเรื่องของความทุกข์ทุกอย่าง มี อริยสัจสี่ก็ทุกสมุทัยนิโรธมรรคก็คือเรื่องของแก่เจ็บตายที่เป็นทุกข์สาหัสสากรรจ์ เรื่องของการเกิดแก่เจ็บไม่มีใคร ไปลบล้างมันได้ท่านถึงเรียกอริยสัจสี่ ก็คืออริยะอัตริยะ ใครจะไปปราบเกิดแก่เจ็บตายได้พระองค์ยังปราบไม่ได้เลย พระองค์ก็อ๋อเลยตั้งชื่อมาอริยสัจสี่ แล้วทีนี้เลยต่อคำว่าทุกข์สมุทัย เนี่ยทุกข์สมุทัยอ๋อใจก็ ไปทุกข์กับการเกิดแก่เจ็บตายพอนิโรธมรรคปั๊บอ้าวเอามาพิจารณาเอามาเดินปัญญาเอาคำสอนท่านมาพิจารณาเรื่องเกิดแก่เจ็บตายมันก็เลยเป็นนิโรธ ค่ะนิโรธแปลว่ารู้แล้วรู้แล้วเข้าใจแล้วส่วนนี้ นี่หรือแปลว่าแจ้งเนี่ยแล้วทีนี้มรรคก็คือเส้นทาง คำว่าแปลว่ามรรคก็คือธรรม เอาธรรมเข้ามาจัดแจงทุกสมุทัย เนี่ย อริยสัจสี่ทุกสมุทัยนิโรธมรรคไม่อธิบายแล้วเมื่อกี้นี้จ้ะ นี่ก็มีแค่นี้ที่ท่านสอนจ้ะ มรรคมีองค์8คือจริงก็คือศีลสมาธิปัญญาแต่ให้แม่ อธิบายให้ฟังละเอียด แม่ก็อธิบายไปใน YouTube แล้วช่วยไปค้นเอาหน่อยก็แล้วกัน <laughs> ว่าแม่อธิบายเรื่องมรรค8นะจ๊ะ ค่ะแล้วเข้าๆก็คือเห็นสัมมาทิฏฐิเห็นไหมคะความเห็นชอบ สัมมาสังกัปโปดำริชอบ สัมมา วาย กัมมันโตสัมมาอะไรอีกนะสัมมากัมมันโตการงานชอบนี่แหละค่ะแล้วสัมมา สติก็สติชอบสัมมาสมาธิก็สมาธิชอบสัมมาวายาโม ความเพียรชอบสัมมา กัมมันโตการงานชอบมั้งแม่ก็จำไม่ได้นะเรียงรีบๆจ้ะแล้วถ้าให้ตั้งใจพูดโดยตรงได้นะแล้วเอามาผสมผสานก็รู้แต่ว่าท่านให้ อันที่สองสังกปรนะดำริชอบ ดำริชอบคือหมายว่าตั้งใจที่จะออกจากโลกใบนี้แน่นอนละแล้วละวางแล้วไปแน่เนี่ยดำริที่จะออกแล้ว เนี่ยสังกปรนะจ๊ะ จ้ะแล้วก็ เริ่มจากต้นจาก ความเพียรชอบนะคะแล้วการงานชอบนะคะแล้วก็ สติชอบสมาธิชอบมันครบ8ด้วยยังก็ไม่รู้ละ แล้วก็ <laughs> อะไรอาชีพชอบด้วยนะสัมมาอาชีโว อาชีพชอบนี่สำคัญมาก เพราะต้องเลี้ยงชีพต้องเลี้ยงให้สะอาดบริสุทธิ์ แม่สอนตัวเองทุกทั้ง8ข้อเลยจ้ะ สอนให้แตกทุก8ข้อสอนให้มึงรู้ไว้เลยนะแล้วเพราะนั้นถ้าอธิบายคำแจ้คำสอนคำอธิบายนะในมรรค8เนี่ยบอกได้แต่ บอกชื่อมรรคทั้ง8นี้มันไม่เรียง แต่ถ้าบอกว่ามันมีอะไรมั่งอะได้ นี่ค่ะเพราะมันเป็นของใจไปแล้วเพราะเป็นของจิตไปแล้ว แม่เข้าใจหมดทั้ง8ข้อแล้วอย่างนี้ค่ะแต่ทีนี้พอโดยรวมเราก็เป็นศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นเนี่ยแล้วพระพุทธเจ้าสอนแค่นี้ ค่ะ แล้วถ้าเราทำมรรค8ได้เต็มที่ล่ะ ศีลสมาธิปัญญาได้เต็มที่ล่ะและอริยสัจสี่ได้เต็มที่ล่ะแก้ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคได้เต็มที่ล่ะมันก็มีอยู่แค่นี้อะไรเกิดขึ้น มีงานอยู่แค่นี้ งานของพระพุทธองค์ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องมาเปลี่ยนแต่ทำไมพระไตรปิฎกถึงเปลี่ยน แค่นั้นแหละ เหมือนคนบริหารบ้านเมือง ทำไมเขาเปลี่ยนรัฐธรรมนูญ เปลี่ยนทำไม เอาวิชาศีลธรรมคุณธรรมออกทำไม เนี่ยค่ะ ทั้งที่เป็นประโยชน์กับชาวไทยชาวพุทธ อันนี้แม่พูดถึงหน่อยนะโมโหนี่ไม่ใช่โมโหคนหรอกนะโมโห พวกเราไม่ประชาวโลกอ่ะไม่พากันบำเพ็ญเพียรให้มีบุญให้เขาไม่เอาออก <laughs> ถ้าเราทำบำเพ็ญมาเขาจะไม่กล้าเอาออกอย่างนี้จ้ะ โมโหอย่างนี้ไม่เป็นไรไม่โมโหให้ใครเดือดร้อน <laughs> โมโหกิเลส โอ้ตกลงนี่ถามเรื่องนั้นเรื่องเดียว เรื่องอะไรนะลืมแล้วเรื่องที่ถาม <laughs> นี่แม่ลืมแล้วนะลูกอะไรกันนั่นแม่คิดก่อน
กับแปลว่ารู้ก็แต่ว่าแถมของแถมก็ไม่ดีแล้วของแถม
อ๋อ โอเคนั้นก็
ชอบ
จ้า มันแถมโดยอัตโนมัติแม่ค้าคนนี้แถมตัว <laughs> แถมชอบแถม คนซื้อบางคนเขาก็ ของแถมเขาก็ไม่แน่ใจมันมีประโยชน์ไหมว่า <laughs>
มีที่แม่แต่ไม่มีของดีหมดเลยอริยสัจสี่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค
จ้า
ของเราต้องรู้นี่
ใช่ค่ะต้องรู้อีกค่ะ ต้องรู้อีกค่ะต้องทำความเข้าใจอีกค่ะทั้ง8มรรคค่ะ เดินปัญญาอีกค่ะเดินปัญญาจะเป็นเดือนเดือนก็ช่างต้องรู้สัมมาทิฏฐิต้องรู้สัมมาสังกัปโปสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมา อะไรอีกอย่างนึงความเพียรชอบนะมั้งอีมีอีกอย่างนึงนะ กัมมันโตนะมั้งจ้ะและสัมมาอาชีโวนะคะไม่รู้มันครบหรือยังนึกเอา <laughs> จ้ะ นั่นแหละลูกแม่ตี ทั้ง8มรรคให้มันให้ใจแม่เนี่ยลงสนิทแนบเนี่ยจ้ะ เพราะนั้นอ๋อนี่เองเนาะถึงต้องว่า สัมมาสติก็คือว่าต้องสติสติสติขาดไม่ได้ต้องตั้งสติต้องตั้งสติดำรงสติตั้งนั่งตัวตรงดำรงสติ ให้มั่นยึดต่อคำธรรมคำสอน บริกรรมหาความสงบให้ได้โอ้นี่เหรอต้องสัมมาคำว่าสัมมาคำว่ามรรคแปดโอ้สตินี่เป็นหนึ่งหนึ่งพวกหนึ่งหนึ่งทั้งนั้นที่เป็นมรรคแปดเนี่ยที่ใจจะต้องเอามาเป็นหนึ่งทั้งนั้นค่ะและสัมมาสมาธิเนี่ยต้องทำจิตให้สงบให้ได้อย่างนี้ค่ะขาดจากความสงบไม่ได้มันจะไม่มีกำลังสู้กับอวิชชาเพราะถ้าจิตไม่สงบเรามาเดินปัญญาเลยไม่ได้เลยมันจะเป็นพวกสัญญาท่านมันจริงๆค่ะเพราะนั้นต้องออกเข้าสมาธิทุกครั้งก่อนจะเดินปัญญา ถอนสมาธิแล้วค่อยมาเดินปัญญา สมาธิไม่ต้องไปหวังเอาเยอะหรอกแต่ยังไงก็ต้องเข้าสมาธิ ต้องทำสมาธิ จ้ะ ได้แม่ถึงว่าตัวลูกไม่เก่งสมาธิความสงบมันไม่พอผู้หญิงน่ะใจเหลวหวั่นไหวหวั่นไหวไหวไหวอ่ะใจไหวอ่ะหวั่นไหวอ่ะ <laughs> ไม่แข็งอ่ะก็เอาแค่2ขั้นก็พอ อุปจาระนี่ค่ะ ผ่านจากคณิกะมาเป็นอุปจาระคือฌานที่2ก็เอาแล้วล่ะลุยวิปัสสนาเลยไม่ต้องฌาน3เพราะฌาน3ก็อัปปนาสมาธิเนี่ยค่ะอันนี้เข้าถ้าเข้าได้ ถ้าแม่จำไม่ผิดเพราะมันจะบอก11ชั่วโมงกว่ามันจะถอนไงค่ะ ค่ะแล้วนี้ไม่เคยได้เสวยแล้วค่ะ ได้อย่างเคยทำสู้ตายอยู่ว่าจะเอาได้8ชั่วโมงอยู่ครั้งหนึ่งสู้ตายอีกรอบหลังอีกได้7ชั่วโมงแล้วไม่ได้อีกเลยแล้วก็ไม่ต้องไปเราไม่คาดหมายแค่7ชั่วโมงกับ8ชั่วโมงก็จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นพระลูกพระพุทธ <laughs> นี่ค่ะแม่ทำแล้วค่ะแม่เพียรแล้วค่ะลองสู้ดูแล้วแม่ไม่ได้อัปปนา แม่ก็เลยแล้วถ้าพอดีพ่ออาจารย์ท่านบอกว่าสมาธิไม่ได้ทำให้ กิเลสตายไม่ได้ทำให้ปัญญา เกิดด้วยสมาธิก่อน ไม่ได้ทำให้กิเลสตายเป็นแค่ สงบสุขสบายเหมือนนิพพานนี่นะอ้าวไม่ได้ฆ่ากิเลส ไม่จำเป็นต้องเอามากก็ได้มันเรากลัวว่าเราชาตินี้เรากลัวจะไปไม่ได้ดี มันอาจจะไม่ได้เยอะมัวแต่ไปเอาสมาธิให้ถึงขั้นเปี้ยเราถึงจะมาเดินปัญญากูตายก่อนนะซวยเลยกูจะได้แต่ขั้นสมาธิได้แต่ขั้นสมาธิแม่ก็เลยอ๋อพอท่านพูดอย่างนี้ก็ได้โอกาสสิก็เลยตัวแม่ก็เลย ไม่ได้เสวยสมาธิลึกหรอกค่ะแม่อาศัยพิจารณาเดินปัญญาแล้วให้ใจมันเข้าใจแล้วให้มันวางก็แล้วกันจ้ะ แต่มันวางไม่วางเราก็รู้นะจ๊ะ อันนี้แม่พูดเรื่องอะไรโดดมานี่อีกแล้วแถมมาอีกแล้วแถมมาอีกแล้ว <laughs> แถมเรื่องอะไรวะ แถมอีกแล้วนะเนี่ย <laughs> จ้ะ ถูกไหมก็ต้องคนฟังต้องคอยทวงเอานะว่าไปแถมเรื่องอะไรอีก เรื่องอ๋อเรื่องแม่อธิบายเรื่องสมาธิแล้วก็ศีลแล้วก็ เรื่องที่ท่านบอกมรรคแปดนะหนึ่งในมรรคแปดก็มีสมาธิ มีสมาธิชอบปัญญาชอบนะคะ เอ้ย สมาธิสตินะคะ แล้วก็การงานแล้วก็อาชีพ จ้ะ การงานก็นี่แหละงานของธรรมะนี่แหละเอาให้ถึงที่สุดเลยเอาขนาด อินทรีย์ห้าเลยการงานนี่ค่ะเพียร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 ไปเลยค่ะเพียรการงานเลยค่ะสู้เพียรจนถึง จนพระพุทธเจ้าเกิดเป็นพระมหาชนกก็ปิ้งเข้ามาแทรกเลยอะแม่กำลังพิจารณาเรื่องความเพียรนะคะ เพียรสูงสุดสูงสุดนะ ปิ้งเข้ามาเรื่องพระมหาชนกยาวปื๊ด จนรู้เรื่องพระมหาชนกเกี้ยง มันถึงกลับเข้ามาที่เก่า นี่แหละค่ะแม่ถึงบอกว่า ทำงานอยู่แต่ว่าพระธรรมจะให้งานอื่นเขาให้รางวัลสักอย่างจะเป็นไรล่ะแม่ก็ออกไปเอารางวัลก่อนแล้วแม่ก็มาทำต่อ นี่แหละค่ะแม่พิจารณาความเพียรก็ไปเจอเรื่องพระมหาชนก เป็นเรื่องที่พระพุทธองค์เสวยชาติเป็นพระมหาชนก เพียรสูงสุดลอยคออยู่ในน้ำเค็ม7 วัน 7 คืนอ๋อเพียรขนาดนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็อาชีพชอบเหมือนกัน อาชีพชอบมันยังไงยังไงยังไงโลกเขาก็บอกให้ขายสิ่งที่ดีอย่าขายของมึนเมาอย่าขาย มนุษย์อย่าขายสิ่งมีอาวุธ อย่าขาย สิ่งมึนเมา ยาเสพอะไรอะไรจำไม่ได้ละ อย่าขายสิ่งที่เป็นอาวุธเนี่ยนะอย่าขายมนุษย์อย่าขาย สุรายเมาเนี่ยแหละอีกอย่างนึงจำไม่ได้แล้วรีบๆ แต่พอมาของเราเนี่ยไม่ใช่สัมมาอาชีโวเนี่ย กินอยู่ต้องได้มาด้วยบริสุทธิ์ จ้ะ ได้มาด้วยบริสุทธิ์พิจารณาแล้วเอาเฉพาะพอกินพออยู่พออาศัยวันหนึ่งวันหนึ่งที่เหลือคืนให้ญาติโยมไปให้ญาติโยมไปอาศัย ถ้ามึงเอาไว้จิตมึงจะเป็นทุกข์จิตมึงจะโลกจิตมึงจะไม่ว่างเพราะมึงจำได้ว่ามึงอันนี้เก็บไว้หน่อยนี้เก็บไว้หน่อยพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องหาเนี่ยไม่ได้ค่ะอันนี้ พรุ่งนี้จะได้เผื่อมันไม่มียาเป็นอันขาดนี่สัมมาอาชีโวมึงอย่าเป็นอันขาดนะแม่ถึงมีคติธรรมออกมาเรื่องอาหารไงอยู่ในหนังสือเปิดดูเลยนะ จ้าแม่ถึงเขียนว่า อาหารของพวกเราที่เป็นนักปฏิบัติเนี่ย เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่ง ค่ะ เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งเพราะประสาทลิ้น มันชอบ เหลือเกินรสของอาหารจ้ะชิวหาประสาทลิ้น แม่ก็เลยรู้ความรู้เรื่องนี้มาพอพิจารณาเรื่อง นี่แหละค่ะมรรคแปดนี่แหละค่ะ อาชีพชอบนี่แหละแม่ก็เลยรู้ท่านก็อยู่ๆท่านก็ผุดมาอีกแล้ว ผุดคติธรรมมาอีกแล้วเรื่องอาหาร กับชิวหาประสาทลิ้นจ้ะ แตกออกมายาวปื๊ดแม่ก็รู้มา พอจบแล้วท่านก็หนีแม่ไปแล้วแม่ก็หันมาทำมรรคต่อไปพอพิจารณามรรคแปดนี้ปื้ย ยาวมากละเอียดแล้วได้อยู่ในหัวใจหมด แต่ <laughs> ตอนนี้ไม่ลืมค่ะว่าแปลว่าอะไรมั่งจ้ะอาตมาอาชีโว อะไรก็ถึงได้ตั้งกันนั้นมาถึงได้ว่า ไม่รับของ ที่ลูกหลานมีน้ำใจ ในฐานะที่เขามาพึ่งแล้วเขาก็อยากจะถวายอยากจะให้อยากจะแทนคุณอยากจะบูชาอยากจะให้ด้วยศรัทธาอยากได้ตัวบุญเพราะว่าศรัทธาเนี่ยแม่ก็ยังต้องสู้ตายไม่เอาแต่ที่สุดเขาก็พูดเก่ง เก่งเก่งมากกูก็เก่งไป <laughs> กูให้นึกว่าส่งเสริมแม่เถอะนะอย่าให้แม่ต้องเสียความรู้สึกอย่าให้แม่เสียความตั้งใจเลยแม่รับแต่แม่ก็เอาคืนให้แม่เอาชิ้นสองชิ้นได้ไหมเงี้ยเขาเลยพูดไม่ออกเลยนี่แม่ก็เลยได้วิชาเอาคืน ใครให้อะไรมากูต้องกูรับแล้วกูต้องคืนแล้วทีนี้แม่ก็ไม่เคยลืมเลย ไม่ลืมค่ะใครให้ของไม่มีลืม ถ้าเขาบังคับจริงเอาชิ้นหนึ่งสองชิ้น ลูกหลานเอาของมาให้ถุงน้ำหัวลากไม้มาให้เป็นตะกงตะกร้ากูเอาไว้ 2-3 ลูกนั้นมึงต้องหิ้วกลับนะ จริงๆค่ะ จริงๆค่ะ ในกุฏไม่มีก็ช่าง เพราะว่ากูมีประจำอยู่แล้วมีผู้บริเขาเรียกอุปถัมภ์ประถากอยู่แล้วเดี๋ยวจิตมันจะเกินเดี๋ยวจิตมันต้องไปเฝ้านี่ส่วนนี้ก็ผู้บริจาคเอามาที่ดูแลอุปถัมภ์ประถากเขาก็จัดมาให้กูอยู่แล้วแล้วส่วนนี้มันเกินนี่แล้วอะไรจะเกิดขึ้นจิตมึงอะสิจิตมึงจะเป็นโรคอะสิ นี่แหละค่ะโอ้มันสอนจนมันต่อสู้การให้เราต้องเถียงเลยค่ะเถียง จนชนะ <laughs> คนก็ไม่กล้าให้ของแม่ ถือไปเดี๋ยวกูต้องถือกลับ ก็นั่งจากแม่พิจารณาเรื่องอาชีพชอบนี่แหละค่ะสัมมาอาชีโวนี่แหละค่ะ ค่ะสัมมาการ กรรมันโตการงานชอบก็เหมือนกันงานก็สู้ตายนี่ค่ะจ้ะ สัมมา กัมมันโตเอ้ยสัมมาอีกอันหนึ่งนะ ต่อจากสังกปรแล้วดำริชอบนี่มั้ง สัมมาสังกปรนี่ดำริชอบนี่แหละ เมื่อเรารู้ความจริงแล้วว่าโลกนี้เป็นของไม่เที่ยงโลกนี้เป็นของเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโลกนี้เป็นของสมมติโลกนี้เป็นของ ไม่มีอะไรที่จะเป็น ให้เป็นที่พึ่งอาศัยโลกนี้มีแต่ทุกข์กระสุบโลกนี้มีแต่ปัญหาแล้วเมื่อเรารู้อย่างนี้นี่เราก็ โลกที่ออกจากโลกนี้มีไปจากที่นี่มีคำสอนท่านบอกไปได้ออกได้ทำลาย โดยที่ทำลายที่ใจที่จิต โดยการ นี่แหละ ดำริชอบที่จะไปแล้วนะตัณหาก็จะกูก็จะลามึงนะกามราคะกูก็จะลามึงแล้วนะอันนี้แหละเรื่องคำว่าดำริชอบคำว่าสัมมาสังกัปโปค่ะ แต่ถูกไม่ถูกภาษาบาลีไม่สน <laughs> ไปท่องเอา มันครบหรือยังก็ไม่สน แต่มันคือสัมมานี่แหละ จำแต่ข้องดเว้นไว้จ้ะ